สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับแป้งอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะนี่เป็นการพยากรณ์นะจ๊ะชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะประจำปักหลังของเดือน กันยายนแล้วนะคะเป็นยังไงกันบ้างคะตอนนี้ได้ฉีดวัคซีนกันทั่วหน้าหรือยัง <laughs> นะคะโอเคอ่ะขอดูไพ่พลังงานของชาวราศีมังกรลัคนามังกรเลยค่ะไพ่พลังงานของชาวราศีมังกรลัคนามังกรค่ะ ประจำปักหลังของเดือนกันยายนนี้นะคะ ว้าว7ถ้วย นี่นะ พลังงานของคุณเป็น7ถ้วยค่ะตอนนี้แป้งมองว่าเรื่องความรักความสัมพันธ์เนี่ย คุณน่าจะมองเป็นเรื่องชวนฝัน ต้องเรียกอย่างนี้เลยคุณอาจจะมีจินตนาการในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้หรือว่ารู้สึกมีโมเมนต์แบบมีความรู้สึกแอบชอบใครหรือว่ามีความรู้สึกแอบปลื้มใครบางคนหรือว่า เป็นโมเมนต์ที่รู้สึกว่าเอ๊ะ คิดมากว่าเขาจะคิดยังไงแบบไหน แป้งมองว่าคุณน่าจะมีคำถามมากกว่าคำถามกับความสัมพันธ์ กับสถานการณ์ของความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ณปัจจุบันนี้คุณมีคำถามมากมายนะคะ เยอะแยะไปหมดเลยนะ อ่ะสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ ไพ่หนึ่งดาบความสัมพันธ์ของคุณค่ะ บางท่านคุยกับชาวราศีธนูลัคนาธนูค่ะ ความสัมพันธ์ทั่วไปของชาวราศีมังกรลัคนามังกรเป็นอย่างนี้นะ ความสัมพันธ์ของคุณไม่มีอะไรชัดเจนนะคะไม่มีอะไรชัดเจน ไม่มีคำตอบให้กับเขาไม่มีคำตอบให้กับความสัมพันธ์นี้ไม่มีอะไรผูกมัดบางคนคุยกันมานานแล้วนะคะแต่ก็ยังไม่มีอะไรชัดเจนสักทีแล้วความสัมพันธ์นั้นอยู่ๆมันก็จบลงเงียบไป นะคะเงียบไปนะคะด้วยอารมณ์ที่ขุ่นมัวอยู่ภายในใจนะคะจบกันไปนะคะ justice โอ้โหบางท่านคุยชาวราศีตุลลัคนาตุลแยกทางกันไปเลยเงียบเงียบอีก Hierophant เงียบหายกันไปโดยไม่มีคำตอบของความสัมพันธ์ใดๆสี่เหรียญ แป้งมองว่าคุณเองก็เริ่มรักตัวเองแล้วเขาเองก็เหมือนกันค่ะในสถานการณ์ของความสัมพันธ์นี้นะคะแต่คุณก็ยังทุกข์อยู่ภายในใจนะ มีความทุกข์ความเครียดนะคะว่าอย่างที่บอกมันเป็นเหมือนความรู้สึกที่ว่าทำไม มันมีคำถามอยู่เต็มไปหมดเลยว่าทำไมอะไรเกิดขึ้นทำไมเขาถึงเป็นอย่างนี้ ทำไมเขาถึงต้องทำอย่างนี้กับเรานะคะมันเป็นความรู้สึกที่มัน คุณรู้สึกถ้า justice เนี่ยแป้งมองว่าคุณรู้สึกมันไม่ยุติธรรมอ่ะ คุณเลยรู้สึกว่ามันมีคำถามค้างคาอยู่ในใจถามว่าตัวเขามีไหมตัวเขาก็จะมีนะว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ทำไมถึงต้องเงียบกันอย่างนี้นะคะ คนคนนี้ไม่เคยให้ความชัดเจนกับคุณเลย นะคะคำถามที่คุณถามเขาตอบคนละอย่างกับที่คุณถามไป นะคะ ความสัมพันธ์นี้ก็เลยจบลงปัญหาของความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นการพูดอะไรที่ผิดใจกัน เกิดการพูดจาอะไรต่างๆที่มันมีความผิดใจกันแล้วอยู่ก็เงียบเลย เงียบกันไปเลยนะคะเงียบกันไปเลยนะอาทีนี้อีกเรื่องนึงค่ะก็คือก่อนหน้านี้สำหรับคนที่มีคู่นะคะ ความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณนะคะคือคุณ ได้ทำการหย่ากันแล้วหรือเปล่า อันนี้เนี่ยคนมีคู่ที่แต่งงานมีครอบครัวนะคะ ก่อนหน้านี้ความสัมพันธ์ของคุณจบลงหย่ากันนะคะ เพราะว่าอาจมีใครเข้ามาในความสัมพันธ์นี้นะคะ แล้วก็ด้วยเรื่องของทัศนคติการใช้ชีวิตต่างๆ ตอนนี้คุณอยู่ในขั้นตอนของการเจรจาแบ่งทรัพย์สินหรือว่าทรัพย์สินที่มีเกี่ยวข้องกันหรือเปล่า คุณเลยเกิดความทุกข์นะคะ อันเรื่องราวเหล่านี้เกิดขึ้นในบางคนบางท่านบางกรณีนะ อันนี้อีกกรณีหนึ่งนะคะ ส่วนเรื่องความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมันชัดมากว่ามันไม่มีชัดเจนเลยหยุดหยุดแล้วพอ นะคะ ตอนนี้ต่างคนต่างเงียบ เขาคิดยังไงกับชาวราศีกุมลัคนากุมค่ะ เขายังถ้าคุณถามว่าเขาส่องคุณอยู่ไหมยังส่องอยู่บอกเลย ยังส่องยังมองคุณอยู่นะคะ เขายังคิดถึงคุณอยู่ค่ะ ยังมีความคิดถึงคุณอยู่บ้าง แล้วก็บางทีก็ไม่คิดถึงบ้างแบบสลับกันไปอ่ะมันเป็นความรู้สึกที่แบบ จะเอายังไงดีนะคะ ถ้าเกิดถามว่าตัวเขาคิดอยากจะกลับมาไหมไพ่บอกว่ามีความคิดที่อยากจะกลับมา แต่ตอนนี้เขารู้สึกว่า เขาจะกลับมาเริ่มต้นคุยยังไงอ่ะ จะคุยแบบไหนดีนะคะ ในความสัมพันธ์ตรงนี้ที่เป็นอยู่จะเอายังไงดีนะคะ ส่วนความสัมพันธ์ทั่วๆไปไพ่บอกว่าสถานการณ์ของพวกคุณอ่ะเหมือนอยู่ๆพวกคุณหยุดและเงียบ นะคะ แต่คนคนนี้ ก็ยังคุยกับคุณแต่เหมือนคุยกันแบบเหมือนถามคำตอบคำ ไม่มีประโยคบทสนทนาอะไรที่ยาวๆนะคะ ในความสัมพันธ์ตรงนี้สักเท่าไหร่เลย นะ คนคนนี้เขารู้สึกเหมือนกับเบื่อเบื่อค่ะ เบื่อเบื่อกับความสัมพันธ์นี้เขารู้สึกว่ามันดูน่าเบื่อ น่าเบื่ออยู่นะ ทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้นะ ชาวราศีมังกร ลัคนามังกร ตัวคุณเองนะคะ ก็มีเกณฑ์ว่ามีช้อยหรือมีคนใหม่ ๆ เข้ามาทำให้คุณไม่เหงากับการที่คนคนนี้เขาทำให้คุณทุกข์นะคะ มีเพื่อนแก้เหงาเข้ามาหาคุณอะ มันเป็นการอ่านสลับกันได้เพราะแป้งรู้สึกว่ามีเกณฑ์ที่ชาวราศีมังกรลัคนามังกรคุณทำใครคนนึงเสียใจเหมือนกันนะ คุณอาจจะเป็นฝ่ายกระทำก็ได้นะคะ มันมีเกณฑ์นะเนี่ย แต่ทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้นะคะ แต่คนที่คุณดิวอยู่และคนที่มีอิทธิพลเอาอย่างนี้ดีกว่า บุคคลที่มีอิทธิพลต่อจิตใจของคุณนั้น ถามว่าเขามีความรู้สึกยังไง เขาทุกข์เท่าคุณหรือเปล่าไม่ คุณทุกข์กว่าเขา แต่เขาก็มีความคิดถึงยังนึกถึงคุณอยู่นะคะ คนคนนี้เนี่ยน่าจะมีคนคุยเยอะอยู่ นะคะ มีคนคุยเยอะ มีคนคุยเยอะ มีตัวเลือกเยอะนะคะ มันก็เลยทำให้ความทุกข์ของเขาไม่เท่ากับของคุณ นะ เพราะคุณอาจจะโฟกัสที่เขาคนเดียวมากเกินไปนะคะ แนวโน้มที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีมังกรลัคนามังกรค่ะ The Devil มาแล้ว บางท่านคุยกับชาวราศีมังกรลัคนามังกรด้วยกันนะคะ นี่ไง พวกคุณจะได้กลับมาคุยกันไหมเนี่ยดูสิ ได้นะ ได้กลับมาคุยกันนะคะ ความสัมพันธ์นี้มีโอกาสได้กลับมาคุยกันนะคะ พวกคุณจะได้กลับมาคุยกันนะคะ แต่พอคุยกันเสร็จ จะมี passion ให้กันอยู่ๆจะมีความรู้สึกดีให้กัน มีเกณฑ์มาหากัน มีเกณฑ์ มี moment กุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กด้วยกันนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นสักพักหนึ่งทะเลาะกันอีก สองเหรียญเนี่ย มีปัญหาระหองระแหงกันอีก ทะเลาะกันอีก พูดจาไม่เข้าหูกันอีกนะคะ มันมีเกณฑ์มีปัญหาอย่างนี้ เขามีคือว่ามันมีรุ่นน้องหรือว่ารุ่นน้องทุกอย่างการอ่านสลับกันได้บอกงี้ก่อน มันมีรุ่นน้องของใครคนหนึ่งเข้ามาวุ่นวายในความสัมพันธ์นี้ แล้วทำให้พวกคุณอะทะเลาะกันนะคะ เป็นรุ่นน้องหรือเป็นรุ่นพี่ก็ได้ แต่ว่ามีบุคคลที่3เข้ามานะคะ มาวุ่นวายในความสัมพันธ์นี้มาให้ความมาใกล้ชิดสนิทสนมในความสัมพันธ์นี้ มันก็เลยทำให้เกิดปัญหาทำให้คุณต้องทะเลาะกัน ทะเลาะเบาะแว้งกัน มีปัญหาระหองระแหงกันอีกนะคะ แต่ถามว่าเขาจะมาเคลียร์ให้กับคุณไหมไม่ ปัญหาเหล่านี้จะคลี่คลายไปเองโดยที่ว่ารุ่นน้องคนนั้นหรือคนคนนั้นที่เข้ามาเนี่ยเอาง่ายๆคนที่เข้ามาวุ่นวายในปัญหาความสัมพันธ์ของพวกคุณอยู่ๆก็จะเงียบไป ความสัมพันธ์ของพวกคุณจะกลับมาดีอีกครั้งค่ะ มันเป็นแบบความสัมพันธ์ที่แบบขึ้นลงขึ้นลง ในปักเดียวเลยอะนะคะ เป็นพลังงานที่แบบว่าทั้งนั้นที่คุณชาวราศีมังกรคุณเป็นชาวธาตุดิน แต่พลังงานความรักความสัมพันธ์ของคุณในปักนี้จะเป็นเหมือนธาตุลม ขึ้นลงไปมารวดเร็วนะคะ จบที่7เหรียญคืออะไรไพ่7เหรียญ โอเค ชัดเจนมากๆเลย ชาวราศีมังกรลัคนามังกรค่ะ ทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้ เมื่อมีคนที่เป็นตัวปัญหาออกไป คนใหม่ก็จะเข้ามา มีเกณฑ์จะเข้ามาทางคุณนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงคนคนนี้เป็นคนมีความกระตือรือร้นอบอุ่น มีความเป็นผู้ชายธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เข้ามาวนเวียนเป็นเพื่อนกับคุณ เป็นความรู้สึกดีกับคุณ แล้วคุณจะรู้สึกดีๆกับเขา เพราะว่าเขาอ่ะจะมอบความจริงใจให้กับคุณนะคะ และนี่แหละมันจะเป็นปัญหา มันเริ่มเป็นปัญหาไหมแป้งไม่รู้ว่าเป็นปัญหาไหม บางคนก็ไม่เป็น บางทีบางคนในราศีมังกรลัคนามังกรอยากจะ move on แล้วก็ได้นะคะ แต่หมายถึงว่าคนคนนี้จะทำให้จิตใจของคุณสั่นคลอนคนใหม่ที่เข้ามา แล้วก็เหมือนกับว่า เขาเป็นอีกทางเลือกหนึ่งเข้ามาในชีวิตของคุณแล้ว นะคะ จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งเข้ามาให้คุณได้ชั่งน้ำหนักว่าคนที่คุณคุยอยู่ปัจจุบันกับคนใหม่คนไหนดีกว่ากัน นะคะ เขาเป็นเหมือนตัวหนึ่งที่จะทำให้คุณตัดสินใจอะไรได้ในอนาคตแล้วกันนะ แต่ทุกอย่างมันยังไม่จบเพราะมันเป็นปักนี้เท่านั้นนะคะ อาจจะเป็นเพื่อนก็ได้รุ่นพี่ก็ได้นะคะ มาจากไหนเจอได้ไงเพื่อนฝูงสังคมเนี่ยแหละค่ะนะ แต่ถามว่าความสัมพันธ์นี้แล้วพอคนนี้เข้าคนใหม่เข้ามาแล้วคนที่คุยอยู่เขาจะรู้ไหมไม่รู้นะคะ ยังไม่มีการรับรู้อะไรเขายังไม่รับรู้อะไร นะคะไม่รู้ยังไม่รู้อะนะ โอเค ประมาณนี้นะคะบางคนก็บุคคลนี้อาจจะเข้ามาในชีวิตคุณแล้วก็ได้บางคนถ้ายังไม่เจอมีเกณฑ์จะเจอ คนใหม่เนี่ยนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายก็เหมือนกันมีเกณฑ์ที่เป็นเพื่อนร่วมงานหรือใครมาจากเพื่อนฝูงสังคมเป็นคนมีความกระตือรือร้นนะคะมี energy ชาวธาตุไฟอ่ะคุณได้เจอชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู นะคะถ้าคุณคบกับคนธาตุไฟอยู่ก็ได้เจอธาตุไฟอีก ถ้าบางคนคบกับคนธาตุน้ำอยู่มีเกณฑ์เจอยังอ่ะสรุปเจอธาตุไฟ เจอคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนี่แหละนะคะโอเคนะ อ่ะทีนี้มาดูการงานกันบ้างของชาวราศีมังกรลัคนามังกรค่ะ คนที่กำลังหางานอยู่ค่ะข้อแรกเลยได้งานใหม่แน่นอนเลย นะบอกไว้เลยได้งานใหม่แน่นอน นะคะ ทีนี้นะคะถ้าเกิดว่า เอาเรื่องคนเป็นพนักงานประจำก่อนนะคนที่เป็นพนักงานประจำเนี่ยแป้งรู้สึกว่าคุณจะอึดอัดกับกรอบของการทำงานของบริษัทของคุณคุณน่าจะอยู่ในภาวะที่อึดอัดกดดันแล้วตอนนี้จะมีงานใหม่ๆเข้ามาให้คุณที่คุณจะต้องรับมอบมีงานที่คุณจะได้รับมอบหมายใหม่ๆเข้ามาแบบที่คุณไม่ทันตั้งตัวนะคะมันจะมีปัญหาใหม่ๆเกิดขึ้นก็ต้องระวังนะคะแต่ไพ่10ถ้วยออกมาบอกว่า ตัวคุณเป็นคนมีของอยู่แล้วอะเอางี้มีความสามารถอยู่แล้ว มีเกณฑ์ที่จะผ่านพ้นไปได้นะคะผ่านพ้นไปได้ ใครที่ทำงานเกี่ยวกับกงสีหรือบริษัทที่บ้านงานที่บ้าน มีเกณฑ์ที่ว่าช่วงนี้คุณจะออกความเห็นหรือแสดงความคิดเห็นอะไรเกี่ยวกับงานช่วงนี้ผู้ใหญ่อาจจะยังไม่รับฟังนะคะก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปก่อนนะ โปรเจกต์ที่คุณเสนอไปอาจจะยังไม่ผ่านเอางี้นะคะ สำหรับคนที่ทำงานเป็น พนักงานประจำเหมือนกันโปรเจกต์อะไรบางอย่างที่คุณเสนอไปอาจจะยังไม่ผ่านนะคะส่วนตอนนี้นะคะเจ้าของกิจการนี่สำคัญมากเลยในช่วงนี้ที่เราจะต้องทำนายกันนะคะแป้งใส่ออกมาด้วยเพราะว่า ธุรกิจช่วงนี้มันมีการเติบโตเร็วช่วงธุรกิจค้าขายออนไลน์เติบโตเร็วคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจในช่วงนี้นะคะ คุณจะ มียังสามารถมีกิจการของคุณยังพอจะไปได้เรื่อยๆ พอยังจะไปกันได้เรื่อยๆนะคะ มันจะมีไอเดียใหม่ๆผุดเข้ามาแต่ว่า คุณจะทำได้แค่บางชิ้นบางอย่างบางโปรเจกต์เท่านั้นส่วนใหญ่โปรเจกต์ที่คุณจะทำได้เป็นโปรเจกต์ที่ได้กำไรไม่เยอะได้กำไรไม่มากพอแค่เลี้ยงตัวเท่านั้นเองนะคะ อ่ะต่อไปเรื่องการเงินของชาวราศีมังกรลัคนามังกรค่ะ การเงินของคุณค่ะ ช่วงนี้ค่ะ คนที่เป็นหัวหน้าครอบครัวนี้ขอบอกก่อนเลย คุณมีภาระหน้าที่ในเรื่องของการเงินอยู่เยอะมาก ฉะนั้นคุณต้อง save หน่อยนะคะ save หน่อย เพราะว่ารายจ่ายเนี่ยมันจะถูกส่งมาหาคุณโดยกระทันหัน มีปัญหาเข้ามาจุกจิกมากมาย ใครมีบุตรหลานบริวารนะคะ มีเกณฑ์เสียตังค์ มีเรื่องให้ต้องเสียตังค่าใช้จ่ายแบบกระทันหันในช่วงนี้นะคะ หนี้สินอะไรต่างๆยังไม่ถูกเคลียร์ ใครก็ตามที่รอเงินก้อน ค้าขายอะไรอยู่ รอเงินก้อนใหญ่นะคะ ยังไม่มีเกณฑ์ที่จะได้ในช่วงนี้ระยะเวลานี้นะคะ โอเค อ่ะ ประมาณนี้นะคะ ทีนี้มาดูคนโสดกันบ้างกับชาวราศีมังกร ลัคนามังกรค่ะ ราชินีถือเหรียญเหรอ โอเค ชัดเจนมากเลย คุณมีเกณฑ์ที่จะเจอพ่อม่ายแม่ม่ายเข้ามาในชีวิตในช่วงนี้ นะคะ เป็นบุคคลที่มี ภูมิฐาน มีโปรไฟล์ที่ดีอยู่ระดับหนึ่งเลย แต่อยู่ที่พื้นดวงชะตาของพวกคุณอย่าลืม ถ้าคุณเป็นคนพื้นดวงที่ดีอยู่แล้วมากๆ จะได้พบเจอกับคนที่มีโปรไฟล์ดี ก็อาจจะโปรไฟล์ดีในระดับถึงขั้น แฟนหญิงณัฐฐาอย่างเงี้ย แต่ถ้าคุณมาโปรไฟล์ที่แบบ กลางๆ คุณก็อาจจะได้เจอพ่อม่ายหรือแม่ม่ายหรือคนที่มีตำหนิมีลูกติดมาแล้วเนี่ย ในเลเวลที่แบบเป็นคนมีงานมีการทำนะคะ ไม่ได้เป็นภาระให้กับคุณอะไรเงี้ยนะคะหมอบอกว่าคุณมีตำหนิไม่ได้ขออภัย จริงๆคนเหล่านี้ ก็แค่เขาผิดหวังเรื่องความรักมาก็เท่านั้นเองนะคะ ขออภัยด้วยนะคะ จริงๆไม่ควรใช้คำนี้กันแล้วแหละ แต่เอาเป็นว่าเป็นคนที่เคยหย่าร้างมาแล้ว เคยมีครอบครัวมาแล้วก็ได้นะคะ อ่ะ จะเจอกันได้ยังไงจ๊ะ เหตุบังเอิญ เนี่ย แค่นี้เลย เหตุบังเอิญ The Tower ตั้งบอกไว้เลย เหตุบังเอิญ แต่ The Tower เนี่ย มีแนวโน้มว่าเหตุบังเอิญนั้นเป็นเหตุบังเอิญที่ไม่ค่อยดี นะคะ เดินชนกันล้มในร้านกาแฟตัวเปียก เจออุบัติเหตุกันบ้างอะไรอย่างเงี้ย นะ โอเค อ่ะ ก็ปลอดภัยแหละ ไม่มีอะไรหรอก <laughs> นะคะ โอเค ต่อไปนะคะ สถานะไม่ชัดเจน ไพ่อยากบอกอะไรคะ ชาวราศีมังกร ลัคนามังกร เกี่ยวกับคนสถานะไม่ชัดเจน ไพ่สามเหรียญค่ะ ตอนนี้สิ่งที่คุณทำได้ก็คือการส่องส่องมองมอง ไพ่บอกแท็กติกนิดนึงก็คือว่าความสัมพันธ์ของคุณไม่ชัดเจนในราศีมังกร ลัคนามังกร ถ้าคุณอยากรู้อะไร การส่องโซเชียลมีเดียของเขาจะทำให้คุณได้รับรู้ว่าเขาเป็นคนยังไง และรู้วิธีในการเข้าหาเขามากขึ้น นะคะ ต่อไปคนมีคู่ค่ะ คุณมีจุดยืนมาก เขาก็มีจุดยืน ความสัมพันธ์มันจะดูเบื่อน่าเบื่อ ในช่วงนี้นะคะ พยายามเติมสีสันให้กับคู่รักกันหน่อยนะคะ ตัวคุณเองก็มีปัญหาแต่เรื่องเงินเรื่องงาน มีเกณฑ์ที่ชาวราศีมังกรลัคนามังกรคุณต้องจากจากคนรักไปนะคะ คือเขาอาจจะต้องได้ไปทำงานไกลๆ หรือไปทำงานต่างจังหวัด ช่วงนี้ก็ใช้ความอดทนใช้เหตุผลกันมากๆนะคะ อ่ะโอเค เข้าใจกันนะเป็นยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะคะ หรือถ้าใครเป็นแฟนที่อยู่ห่างกันอยู่แล้ว มีเกณฑ์ที่อาจจะไม่ได้เดินทางมาหากันนะคะ มีอุปสรรคมีปัญหานะ โอเค อ่ะ ประมาณนี้นะคะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ใครสนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ รายละเอียดอยู่ใน description box ด้านล่าง หรือว่าสแกนที่ QR code ได้เลยนะคะ โชคดีนะทุกคน สวัสดีค่ะ